มาค่ะมาค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดขอมาอัปเดตตำนาน Queen of Sold Out อีกสักหนึ่งคลิปก่อนนอนกันในคืนนี้ดีกว่านะคะ กับลูกชาย เอ้ย ลูกสาวนะคะ LALISA มโนบาลคนนี้ จากคลิปซ้อมเต้นสุด bad boy ของน้อง LISA ค่ะ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้จะเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากที่น้องได้ลงเป็น LILIFILM 4 ไปนะคะ แต่ว่าใดๆเนี่ยเมื่อทางครูผู้สอนเต้นได้นำมาลงทาง IG ให้ทุกคนได้รับชมกัน ความสุดหรูของน้อง LISA ซึ่งแมนมากๆ แล้วก็โคตรเท่ ก็เลยทำให้เสื้อโคร่งๆรูปหมูตัวนี้เนี่ย อันนี้ใช่หมูปะน่าจะใช่นะคะ ก็โซเอาออกไปอย่างรวดเร็วอีกเช่นเคยนะคะ เอาจริงๆบอกตามตรงเลยว่าเผยแพร่คลิปออกมายังไม่ทันเกิน 24 ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย ก็โซเอาอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ขายดิบขายดีนะ แล้วก็อย่างล่าสุดค่ะอีกเช่นเดียวกันกับเสื้อสุดเฟี้ยวที่ mentor ใช้ขู่เด็กฝึกเบาๆนะคะ กับ I love to make boys cry ก็ไม่น่าเชื่ออีกเช่นเดิมนะคะว่าจะหมดแผงเร็วมาก ทุกไซส์ทุกขนาดไม่ถึง 24 ชั่วโมงเท่านั้น ก็โซเอาไปอีกแล้วเลยจ้ะแม่ สงสัยแม่ๆชอบเสื้อตัวนี้กันนะคะ ไม่ทราบว่าแม่ๆอยากใส่ไปขู่ใครกันคะเนี่ย ยังไงก็ไอเรื่องตำนาน Queen of Sold Out So Fast เนี่ย ก็ไปสุดจริงๆนะคะสำหรับลูกสาว LALISA มโนบาลคนนี้ ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีเช่นเดิมนะคะ ตั้งแต่ต้นปีแบบนี้เลยล่ะค่ะ